ครับช่องนู้นเขาจะมาถล่มช่องนี้ไหมเนี่ย
ไม่มีค่ะไม่มีช่องไร้สาระมาก
อ๋อไม่มี อ๋ออะไรแต่ละครับอ่าตีเบาๆกัน
อ๋อ
ครับสวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่ช่องนายเก้านะครับต้อนรับเข้าสู่นายเก้าเพลย์นั่นเองนะครับเราอยู่ด้วยกันหลายคนนะทั้งสามคนด้วยกันนะรวมรวมด้วยกันทั้งหมดสี่คนนั่นเองนะครับเดี๋ยวแนะนำแต่ละช่องเลยเนาะตั้งแต่ด้านนู้นเลยครับ
สวัสดีค่ะชื่อนิชานะคะช่อง
จากช่อง
Only นิชาค่ะ
ครับก็อย่าลืมไปกดติดตามนะของช่องคุณนิชาด้วยนะครับอ่ะครับคนต่อไปครับ
สวัสดีค่ะ นางฟ้าค่ะ
อันนี้มีช่องไหมครับ
ไม่มีค่ะมีแต่
อ๋อ
Facebook กับ Instagram
คนต่อไปครับ
สวัสดีครับ ฟูแมนครับ
ครับจากช่อง
เบลแมนนิ่งเก้าครับผม
ครับก็ฝากไปกดติดตามช่องเบลแมนนิ่งเก้าด้วยนะครับครับแล้วก็อีกอย่างนะครับฝากนะครับตอนนี้ช่องของเรานะครับสามารถสมัครสมาชิกได้แล้วนะครับก็สามารถลองกดดูด้านล่างเลยนะครับข้างช่อง
ใช่
Subscribe จะมีช่องสมัครสมาชิกนั่นเองนะครับไปกด สมัครสมาชิกได้เลยจะมีคลิปพิเศษให้นะครับมีอีโมจินะมีอะไรต่างๆด้วยนะอย่าลืมกดนะครับยี่สิบบาทต่อเดือนก็มีนั่นเองนะครับเออนะครับอ่ะวันนี้นะครับนายเก้าเพมาเล่นเกมเดิมนะที่ ครั้งที่แล้วที่เราเล่นกันใช่ไหมครั้งแล้วเล่นกี่คนนะ
ยิงคุณ
สาม
สามเนาะแต่มีแค่เก้ากับคุณฟ้าเนาะคนอื่นยังไม่มานะวันนี้ก็เลย
เบล นั่งดูอยู่นั่งดูคลิปนั้นอยู่
เป็นไงครับคลิปนั้นสนุกไหมครับ
สนุกดีค่ะตีกันมันเลย
ตีกันมาเลยก็วันนี้นะครับเหมือนเดิมเดี๋ยวเราจะมาตีกันเออ นะครับก็หลังจากคลิปนั้นเนาะพอ on air ไปนะคนดูชอบมากเลยนะครับ
ได้
มีคอมเมนต์บอกว่า ไม่อยากให้ตีหัวอยากให้ตีก้นด้วย
อ่า ชอบเลยชอบเลย
เดี๋ยวเรามาตีก้นคุณแมนกันเออตีเลยครับ
ทำไม ทำไมต้องเน้นที่ฟูแมน
ตีกลางได้ไหม
เอาตีกล้ามตีกล้ามได้ไหม
เออรอเล่นนี่อย่าจับ
แข็งนะเนี่ยกล้ามแข็งเออ อ่านะครับ
เดี๋ยวชื่อเกมว่าอะไรนะเนี่ย
อันนี้เกมอะไรครับเดี๋ยวให้คุณ
พับพับไพเรตดิ
ให้ให้ให้คุณนิชาตั้งดีกว่าเพราะว่าช่องโอลี่นิชาเกี่ยวกับภาษาอังกฤษอ่ะเชิญเลยครับ
อะไรนะ
ตั้งเกมนี้เกมอะไรดีครับ
อันนี้มันชื่อเกมว่าพับพับไพเรต
ครับ
อ่า
จะตั้งอย่างนั้นเลยเหรอครับ
เอาก็มันชื่อพับพับไพ
มันต้องแบบ
อ้าวก็มีชื่ออยู่แล้วก็เอาชื่อตอนนั้น
เรต
อ๋อชื่อนั้นเลยนะครับอ๋อได้ครับก็เกมนี้ก็เหมือนเดิมเนาะเราก็จะเสียบตัวเนี้ยนะครับถ้าไปโดน
เลย ใช่
ใครสมมติถ้าสมมติ เดี๋ยวให้คุณนิชาเสียบนะครับอ่ะคุณนิชาลองเสียบอันนี้ดูครับ ถ้าสมมติเสียบปุ๊บเด้งนะครับเราเราก็จะฟาดโดยทันทีนะครับ
ยังนะคะยัง
ต้องต้องลองฟาดไหม
เออต้องลองฟาดก่อน
เดี๋ยว
อ๋อยังเนาะเอาโอเคนะครับพร้อมยังครับ
พอพอ
อ่าพร้อมแล้วนะครับ
พอฟาด
เออ
พอฟาด
เราเริ่มจากใครก่อนครับ โอ้น้อยออกเนาะ
นะ
เอาไงโอ้น้อยออกอ่ะโอ้น้อยออก
อ่ะยุติธรรมสุด
อ้าว
อ่ะคนแรกเลย
อืม
วนไปทางไหน
อ่ะวนทางไหนโอ้น้อย ออกเอาวนไปทางนู้นครับอ่า
ทางขวา
ให้เสียบเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
อะไรก็ได้ใช่ไหม
ใช่ครับเสียบเลยนะครับ
ปัง
อ่าเชิญครับฝั่งนู้นครับ
ได้เลย
เดี๋ยวมาดูนะครับว่า
ต่อไป
ครั้งแรกเนี่ยใครจะโดนนะครับ
เฮ้ย
ต่อใช่ไหม
ใช่ครับ
เตรียมแล้วเตรียมแล้ว
โอ้ยเนี่ยเล่นครั้งแรกสวยแน่เลย
ปุ้งเลย
ไม่โดนนะนะไม่โดนนะ
เอ้
อ๋อ
เออเนี่ยอันนี้แหละมาเอาเลยเอาเลยปังเฮ้ยห้ามเปลี่ยนขี้
มันจะอยู่ฝั่งนี้แหละ
เอาไม่ได้เปลี่ยน
โกงขี้โกงขี้โกงเข้ารูนั้นไปแล้ว
ยาก็แค่ใส่วางเฉยๆยังไม่โดน
โดนโดน ขี้โกงเอ๊ะ
ไม่ได้โกงใช่ไหมเจ้าของช่องทำอะไรก็ได้ไง
ไม่ขี้โกง
ชอบทำอะไรก็ได้
เออ
นิชาออรินิชา
อันนี้อันนี้ช่องไอ้เก้า
นี่ได้อยู่
นะครับเชิญเลยครับ
ไม่ต้องหมุนมาให้อะ
รู้เหรอครับว่าตรงไหน
รู้แล้ว
รู้ได้ไง
หลอกอะไร
โอ้
จะโดนฟาดก็รอบนี้แหละ
เอาเลยครับเสียบเลยครับ เสียบเลยครับ
ชอบ
เป็นไรครับเป็นไร
เฮ้ยได้อยู่
เอาเนี่ยไม่เห็นเป็นไรเลยนะครับ
อืม
อยู่ตรงนั้นแหละ
ปัง
บอกแล้ว
มัวนี่มัว
เอาใครก่อนนะเชิญครับให้คุณแบนป้าก่อนครับ
ตรงไหนก็ได้ใช่ไหม
ใช่ครับ ตีแรงๆนะครับ
ฮะ
เล่นทั้งทีมันต้องตีแรงๆเออเอาเลย
เออระวังหัวฟ้า
ไป
ครับตีแรงๆเลย
แรงๆเนาะ
ใช่ครับ
ตีไม่ถนัดอ่ะนี่หันหน้าฝั่งนู้นได้ไหม หันหน้าฝั่งนู้น
ตีเร็วๆเก่งนานแล้ว
เฮ้ย
โอ
ฟ้าจะเสียบ้หัวตัวเอง
ย เอาต่อไปครับคุณน้องฟ้าเชิญนะครับ
เอออยากตี
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเชิญครูมดมาเล่นด้วยนะครับเนาะเออ
เอาเอาตีที่ขา อ่าประเดิมเล็กน้อยนิดเดียว
ทำทำไมเทปก่อนตีดังมากเลย
ว่าแล้ว
เทปนี้ตีตรงไหนดีตีหัวเลยไหม
เออ อะ
โอ้เกิน
ใจร้ายกับน้อง
เกิน
แฟน
ได้ไง
มาก
คลับแฟนคลับช่องนู้นเขาจะมาถล่มช่องนี้ไหมเนี่ย
ใช่
ไม่มีค่ะไม่มีช่องไร้สาระมาก
อ๋อไม่มี อ๋อเราจะลาครับอ่าตีเบาๆกันก่อนอ่าเจอเริ่มก่อนเลยครับ
โอ้
ต้องให้
อ่าครับคนแพ้เริ่มก่อน
นิชา
โอ้แล้วก็ขี้โม
เมื่อกี้ไม่มีใครเห็นอะไรนะครับ
อย่านะ
ปัง
โยนมานี่
อ่านะครับ
Congrats
เมื่อกี้กล้องจะเห็นนะ ว่าก้าวโกงอ่ะ
อะ เหรอ
เออแต่ก็โดนเองจริง
มั่ว เออเออ
ใช่ครับ
ตีไม่ถนัดอ่ะนี่หันหน้าฝั่งนู้นได้ไหม
พี่โกเห็นไหมโดนประเดิมไป
นี่เลยเอาเลยนี่
ทำไมคนที่สองโดนเลยอ่ะจริงๆเจ้าของช่องสามารถฟาดกดได้โดยไม่โดนก็ได้
เอ้ ย ไม่อะไม่อะไม่อะช้า ช้าไปช้าไป
เชิญตีเลยครับ
มาค่ะ
ครับ
เอาเลย
คนแรก
ตีนะครับ
เอาไงตรงไหน
เอาตรงไหนครับ
ตรงไหน
อ่ะครับ
อ่าโอเค
ตีเบาๆนะครับ
ไม่ได้
เออนี่มันต้องตีอย่าง
กูแมนจัด
นะ
นี้
กูแมนจัด
ตีเราตียังไงนะ
ระวังโดนคืนนะครับ
ก้นก้นก้น
โหดูดูกัดฟันเลยอ่ะน่ากลัวมากเลยอ่ะ
ก้นเอ้ย
เอาตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
อะไรอ่ะ ครับเบาๆนะ
ก้นก้น
เออเบา
ตีให้เหมือนครูเบลตีเทปที่แล้ว
ก้น
ๆเออ
บ้าง ครับ อันนี้เจ็บกว่าคุณวิชาตีนะอ่ะผิดฝั่งผิด
อ้า
ยังเห็น
ได้เดี๋ยวเดี๋ยวเอาคือเออเดี๋ยวแหละ
อยากอยาก
ทำไมครั้งนี้โดนเร็วจังเลยอ่ะ
เอาเอา เอาก้นอ่ะ
ไม่ได้ครับ
เอา
ไม่ใช่แค่เก็บอันเดียวหูอื้อด้วย ได้ครับเล่นอย่างนี้ได้เดี๋ยวเอา
เสีย
สามเทค
ไม่อยากไม่อยากเล่นก่อนเลยอ่ะ
ปัง
โอ้ย เอาละครับตอนนี้ยังไงครับ
เฮ้ย
เราต้องให้คนอื่นโดนบ้างใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ใช่เราจะไม่โดนกันเพียงแค่นี้
เอาละตาเราแล้ว
นะครับ ไม่ใช่วันนี้เจ้าของช่องจะโดนอีกแล้วเหรอ
ใช่
เออ
เดี๋ยวเราเสียวให้เห็นกันเลย
อ่าเอาเลยครับ
เอางี้ใครแพ้ตานี้โดนก้น
ครับ
โอ้โหโดนก้น
ไม่
ใช่
นี่
ไม่ได้มุมกล้องไม่พอครับกล้องถ้า
ต้องยืนหัน
ถ้ามุมกล้องนี่ต้อง ถอยไปหน้าโรงเรียนเลยนะ
เหรอ
อ่าใช่ครับ
เอา
เอาเลยครับเอาเลยครับ
ต้องโดนอะไรล่ะ อ้าวเฮ้ย
เอาเลยครับ
เอ้ย
เฮ้ยกินห้ามโกงห้ามโกงเตรียม
เอ้ย เอ้ย
ได้คุณเอออ่ะให้ให้ให้คุณแบตตีก่อนดีกว่า
วันนี้จะไม่มีใครได้ตีนางฟ้า
นะ
เราต้องเล่นจนกว่าคุณนางฟ้าจะโดนตี
ไม่
ใช่ค่ะ
ให้นี่ตีก่อนใช่ไหม
ครับ
มา ตีเบา
พิด
อืม
แกล้งน้องอีกแล้วแกล้งน้องอีกแล้ว
เอาจริงเหรอ
เออ
แกล้งน้องน้องเจ็บ
เกมนี้มัน
เอาเอาไหลนี้แล้วกันเดี๋ยว
น้อง
ๆช้ำหมดแล้วหลายครั้งเนี่ย
เจ็บ
เนี่ยดูดิ ตีเบาอ่ะทีเมื่อกี้ตีแล้วหูอื้อเลยอ่ะลำเอียงมากเลยอ่ะเชิญนะครับ
พี่ฟ้าใจดี ถ้าถ้าพี่ฟ้าโดนหนูจะตีเบา
เอ้ย
เราต้องแรงๆอ่ะเอาเลยครับ
ใช่
ๆมาก่อน
ไม่ได้ตีแรงแค่แค่เน้น
อ๋อ
อย่าตีหนูแรงนะคะ
เออ
หมูอะครับ
หนู
อ๋อนึกว่า
นั่นแหละ
มันต้อง อะไรอ่ะ ทำไมเป็นอย่างนี้ตลอดเลยอ่ะฝั่งนู้นแล้วก็ฝั่งนี้ฝั่งนู้นแล้วฝั่งนี้
เชิญ
แล้วคราวที่สองโดนอีกแล้วอ่ะ เมื่อกี้ตีเมื่อกี้ตีเบามากเลยนะ
มา เหรอ
ครับ
โอเค
นะครับ
มา
เพราะฉะนั้นถ้าคุณวิชาตีแรงนะครับไปกดอันซับช่องโอลี่ ชาเลยนะครับ เบาๆนะครับคนจะได้ไปกดติดตามนะครับ
หน้าครูแบบปัง
โดนแล้วครับเมื่อกี้
ยัง ยัง พอ
ไอ้ดีเบาดีเบา
เออยังพอยังพอนะครับ
มา
ครับ ทำไม
ตีแบบนี้ไม่ถนัดนะเนี่ย
เหรอครับ
อืม
ให้นักกล้ามมาตีอ่ะคิดเอาอ่ะ
โอ้ดูท่าสิดูท่า
แขนต้องหัก ปวดหูมากเลยอ่ะ
เก่งอะไรเนี่ย
เออ
เปล่าไม่ได้เก่งไม่ได้เก่ง
โว้
เนี่ยพอไม่มีพอไม่มีครูเบลแล้วนะเนี่ยเป็นคนถูกกระทำตลอดเลยอ่ะ นะครับ ทำไมเราโดนสองคนเนี่ย
เอออยู่กับสองคนทำไมฝั่งนี้
เออ
สลับที่เปล่า
เอา อืม
อันนี้เทคสุดท้าย
อ่า
เทคสุดท้าย
ไม่ครับ
เนี่ยแถวนี้แรกเนี่ยเนี่ย
เอาเลยครับ
อุ้ยอย่ากลัว
เนี่ย ไม่เอาสิตรงนั้นอ่ะ
โอ้
เนี่ย
ถ้าทางนู้นโดนเดี๋ยวทางนี้จะโดนต่อ
เฮ้ย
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 เสียบไปเลยเนี่ยไม่ต้องกลัว
นี่
เออ
เออ
ให้แค่หลับตาเสียบปะล่ะเฮ้ย
นี่
นี่เดี๋ยวดูนะครับ
อ่ะอ่ะ
ปัง
โอ้พี่ฟ้า
ยัง
ทำไมเขาเสียบกันง่ายๆอ่ะ
พี่ฟ้า พี่ฟ้า โอ๊ยตายแล้ว ทำไมเรามันต้องมีเราเนี่ยแหละ
ฝั่งนี้ฝั่งนี้
เอ้ย
เราไม่รอดแล้วแหละ
อ่ะเชิญ เอาแล้ว
ไม่รอดแล้วแหละไม่รอดแล้วแหละ
อุ้ยอุ้ย
สองคนนี้นะครับเดี๋ยวดูนะครับจะมีคนหนึ่งโดนนะ
ไม่รู้
อุ้ย
เพราะเราสองคนจะไม่โดนอีกแล้ว
กูแม
ไม่รู้แล้วเสียบเลย
น กูแมน
เชิญครับ
ไม่มีลุ้น
อ้า ยอันไหนวะ
ไม่มีลุ้นครับเสียบเลย
วันนี้จะไม่มีใครได้ตีนางฟ้า
นะ
วันนี้จะไม่มีใครได้ตีนางฟ้า
นะ
ถึงเวลาเอาคืนแล้วมา
อะไรวะเราแค่นี้นะอุ้ย
เตรียมตัวเอาเริ่มจากทางนู้นก่อนเลยครับ
ขี้โกงขี้โกง
ไข่โกง
บอกแล้ว
เดี๋ยวเรา อ่า
หนูรักพี่ฟ้า
โอเค
หนูจะตีเบาๆพอ
โอ้โห
เอ้ย
นะ
กูแมนก่อนเลยให้ก้าวก่อน
นะ
อุ้ยมึงต้อง
ก้าวก่อนแล้วกันถ้าจะยืนอ่ะนะครับเราจะตีไม่เบานะครับ
อุ้ย ขี้โกง
เพราะสองตาเมื่อกี้เขาตีเราเบามากนะเพราะฉะนั้น
ขี้
เบา
เราจะตี
โกง
มาก
ไม่แรงไม่แรง
มันไม่มีเสียงจะมันปูกอ่ะ
โอ๊ ย
อุ้ยเจ็บ
ต้อง
เมื่อกี้เมื่อ
ไหล่เลย
ต้อง
กี้เขาตีใช่ไหม
อ่ะเจ็บไหล่เลยอ่ะ
ต้องต้อง ต้องบอกก่อนนะต้องขอโทษนะแฟนคลับคุณครูนางฟ้าด้วยนะที่ตีแรงนะครับจริงๆไม่ได้อยากจะตีขนาดนั้นนะครับอันนี้คือภาพจริงและการแสดงจริงที่ไม่ใช่
ฟ้องเด็กอ่ะ
ขึ้น
stand-in นะครับอ่ะ
ขึ้นคำเตือนขึ้นคำเตือน
อ่า
นะครับ
อ๋อ
อะไรก่อนแล้ว
เดี๋ยวขึ้นคำเตือนให้ข้างล่าง
เอ้ย
ขึ้นคำเตือน
นะครับ
กลัว
ก่อนจะตีนะครับถ้าชอบนะครับฝากกดไลค์ด้วยนะครับกดไลค์ก่อนเดี๋ยวจะตีให้ดูนะครับ
โอ้โห โคตรกลัว
เอาแล้วนะครับ
เห็นกล้ามอ่ะอุ้ยอุ้ย
ดูกล้ามซะก่อนนะครับเป็นไงโอ้โหดูคนละสีด้วย
อุ้ย
เอางี้งานงานงานแค่นี้อืม
เป็นไงเดี๋ยวเดี๋ยวให้กล้องโฟกัสหน้าดูนะครับแล้วก็จะเป็นหน้า ตีเบาอ่ะ
ไม่เจ็บแล้วตรงเนี้ย
เออ เออ อ่ะนะครับก็จบ
เอาสักขวดเลยนะพอแล้ว
มาแล้วเลย
ครับก็จบไปแล้วนะครับเทปนี้นะครับถ้า
ยังไม่ได้ตีกูแมนเลย
หากชอบนะฝากกดไลค์กดแชร์ subscribe กันด้วยนะครับอย่าลืมนะครับกดสมัครสมาชิกกันด้วยนะครับเรามีสมัครสมาชิกให้ทุกคนได้ลองกดแล้วนะกดเลยด้านล่างนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าเหมือนเดิมนะครับเราจะเล่นเกมนี้เหมือนเดิมกับสี่คนเหมือนเดิมนะครับอย่าลืมติดตามรับชมกันนะครับยังไงวันนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย
อะไร ใคร